สวัสดีครับ เรื่องเด็ด 7 ยับโดยโดโมนะครับ ขอนำเสนอเรื่องราว คาลิดู คูลิบาลีกองหลังตำนานนาโปลี สู่ความท้าทายที่เชลซี ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนลีกา Z992 ครับ ที่คอยสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ คาลิดู คูลิบาลีมีคุณพ่อและคุณแม่เป็นชาวเซเนกัล โดยเขาเกิดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศฝรั่งเศสครับ เส้นทางลูกหนังของเขาเริ่มต้นขึ้นที่สโมสรบ้านเกิดที่ชื่อว่า SR แซงดี โดยไม่กี่วันหลังจากที่เขาอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ เขาย้ายไปค้าแข้งให้กับทีมเมตส์ในสโมสรลีกเดอ ซึ่งทางด้านของคูลิบาลีนั้นทำผลงานโดดเด่นครับกับทีมเยาวชน ก่อนก้าวไปติดทีมชุดใหญ่ และเริ่มต้นฤดูกาล 2010-2011 ตัวของคูลิบาลีนั้นปิดฉากฤดูกาลดังกล่าว ด้วยการเป็นตัวจริงภายในทีมครับ ลงสนามรวมแล้ว 19 นัดด้วยกัน และยิงประตูแรกในการค้าแข้งระดับอาชีพ ใส่เคลมอง ซึ่งเมตส์สามารถรอดพ้นการตกชั้นได้อย่างหวุดหวิดครับ ทางด้านของคาลิดู คูลิบาลีนั้นทำผลงานโดดเด่นจนเขามีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดเล็ก ในชุดอายุไม่เกิน 20 ปีครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกในซัมเมอร์ฤดูกาลเดียวกันที่ประเทศโคลอมเบีย เขาลงเล่นเคียงข้างกับนักเตะอย่างองตวนกริสมัน อเล็กซองลากาเซต และกาเอลกากูต้า เด็กปั้นของเชลซี ซึ่งทีมชาติฝรั่งเศสชุดเล็กนั้นจบอันดับที่ 4 ครับ ส่วนทางฝั่งของคูลิบาลีลงเล่นครบทุกนาทียกเว้นแค่นัดเดียว ถึงแม้ว่าเมสจะตกชั้นในฤดูกาล 2011-2012 นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลกับการพัฒนาอันน่าสนใจสำหรับคูลิบาลี ซึ่งเขาได้รับความไว้ใจอย่างมากครับ ให้สวมปลอกแขนกัปตันทีม แม้จะอายุแค่ 20 ปีเท่านั้น โดยทางฝั่งของคูลิบาลีนั้นเคยเป็นกัปตันทีมของเมสครับ ในเกมที่บุกเอาชนะโมนาโก จากนั้นสโมสรหลายสโมสรในยุโรป เริ่มจับตาดูดาวเตะรายนี้ และกลายเป็นเก๊งครับ ที่ดึงตัวเขาไปร่วมทีม ในเดือนมิถุนายนปี 2012 คูลิบาลีโชว์ฟอร์มมันยอดเยี่ยมครับ ในช่วงเวลา 2 ปีที่ประเทศเบลเยียม เขาได้สัมผัสเวทียุโรปเป็นครั้งแรก โดยลงสนามไปทั้งหมด 18 นัด ในเกมยูโรปาลีกครับ ซึ่งทางด้านของเก๊งผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์จนได้ทั้ง 2 ซีซั่นที่เขาลงเล่น นอกจากนี้ครับ คูลิบาลียังได้แชมป์เบลเยียนคัพในปี 2013 อีกด้วย โดยตัวเขาเองครับทำผลงานเหนือชั้น ช่วยต้นสังกัดเอาชนะทั้งสตองดาร์ดลีแอช อันเดอร์เลช และเซอร์เคิลบรูช ในระหว่างเส้นทางการผ่านเข้าสู่ความสำเร็จครับ เก้งเสียเพียงแค่1ประตูเท่านั้น เมื่อคูลิบาลีลงสนาม ตัวของคูลิบาลีนั้นมีความสารพัดประโยชน์มากครับ ทั้งการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ แล้วก็เล่นเป็นแบ็คขวาได้บางเกม ซึ่งตัวเขาลงสนามทั้งหมด 92 เกมให้กับเก้ง ก่อนที่จะย้ายไปเล่นให้กับนาโปลีในศึกเกาโชเซเรียอิตาลีครับ โดยเนเปิลส์กลายเป็นบ้านหลังใหม่ของคูลิบาลีตลอดช่วง 8 ปีหลังสุด โดยตัวของเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพลเมืองกิตติมศักดิ์ครับในปี 2019 โดยดาวเตะรายนี้เป็นที่รู้จักอย่างมากครับ ในฐานะผู้สนับสนุนความยุติธรรมทางสังคม และนักรณรงค์ต่อต้านการเหยียดผิว โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ จากการเหยียดผิวที่เขาได้เจอในช่วงเวลาที่ลงเล่นในอิตาลีครับ โดยในสนามตัวของคูลิบาลีนั้นถือเป็นนักเตะต่างชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของนาโปลีครับ เขาเป็นตัวหลักตลอดช่วง 8 ฤดูกาล ผ่านการลงสนามทั้งหมด 317 เกม ยิงไป 14 ประตู และเป็นคนสำคัญครับ ที่ช่วยทัพนาโปลีก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว โดยฝั่งของนาโปลีนั้นครับ เกือบคว้าแชมป์เซเรียอาครั้งแรกได้ นับตั้งแต่สมัยที่มีเดียโก้มาราโดน่าและจันฟังโกโซล่าเลยทีเดียวครับ โดยในช่วงปีแรกของคูลิบาลีในเนเปิลส์จบลงด้วยการคว้าแชมป์อิตาเลียนซุปเปอร์คัพด้วยการเอาชนะยูเวนตุส ซึ่งเขายิงจุดโทษตัดสิน และผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของยูโรปาลีกครับ โดยทีมชุดนั้นโค้ชก็คือราฟาเอลเบนิเตส หลังจากนั้นครับการมาของมาริซิโอซารีหนึ่งในอดีตนายใหญ่เชลซี ช่วยยกระดับเกมการเล่นของคูลิบาลีไปอีกขั้นครับ โดยในช่วงเวลาก่อนหน้านั้น ราฟาเอลเบนิเตสสั่งให้คูลิบาลีโฟกัสเกมรับเป็นหลัก แต่พอเป็นมาริซิโอซารีครับ เขาสั่งให้คูลิบาลีช่วยเกมรุกบ้างในบางครั้ง มากกว่านั้นครับ คูลิบาลีถูกกระตุ้นให้พาบอลขึ้นหน้า ช่วยจ่ายบอลไกล ช่วยจ่ายบอลยาว ช่วยสร้างเกมรุกจากแนวหลัง ทำให้เขาโดดเด่นอย่างมากครับ และมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมของเซเรียอาในช่วงฤดูกาล 2015-2016 อีกด้วย ตัวของคูลิบาลีครับได้รับรางวัลดังกล่าวตลอดช่วง 3 ปีหลังจากนั้น และถูกโหวตให้เป็นกองหลังยอดเยี่ยมของเซเรียอาในปี 2019 คูลิบาลีนั้นโดดเด่นอย่างมากครับในการอ่านเกมและความรวดเร็ว รวมถึงความเหนียวแน่นในการครอบครองบอล ในตอนนั้นขุมกำลังของนาโปลีเต็มเปี่ยมไปด้วยนักเตะพรสวรรค์มากมายครับ และพวกเขาก็เฝ้ารอการคว้าถ้วยรางวัล จนกระทั่งมาถึงเดือนมิถุนายน 2020 ครับ เมื่อพวกเขาสามารถเอาชนะยูเวนตุสด้วยการเอาชนะจุดโทษในศึกโคปาอิตาเลียในรอบชิงชนะเลิศ หลังจากที่ทั้งคู่ครับเสมอกันแบบไร้สกอร์ ในช่วง 120 นาที และคูลิบาลีในวันนั้นครับก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย เรื่องราวต่อมาของคาลิดู คูลิบาลีที่เราจะพูดถึงนะครับคือเรื่องราวของเขาในสีเสื้อของทีมชาติเซเนกัล โดยเมื่อขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นั้นคูลิบาลีสุดท้ายแล้วเขาเลือกเล่นให้กับทีมชาติเซเนกัลครับซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดของคุณพ่อและก็คุณแม่ของเขาและเขาก็กลายเป็นตัวจริงมาเสมอครับโดยเฉพาะฟุตบอลโลก 2018 ที่รัสเซียครับเขาลงเล่นทั้งหมด 3 เกมถึงแม้ว่าจะพลาดในการเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ก็ตามแต่ว่าก็ยังได้ลุ้นถึงนาทีสุดท้ายครับ โดยในปีต่อมาคูลิบาลีนำทีมชาติเซเนกัลลงเล่นในศึก African Cup of Nations และเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศแต่ว่าน่าเสียดายครับพวกเขาแพ้ในนัดชิงให้กับแอลจีเรีย ก่อนที่ในคราวต่อมาในศึก African Cup of Nations 2021 ที่จัดขึ้นในช่วงต้นปี 2022 นั้นคูลิบาลีพาทีมชาติเซเนกัลพลิกสถานการณ์กลับมาคว้าแชมป์จนได้ครับ ซึ่งนี่ถือเป็นการคว้าแชมป์ระดับทวีปเป็นหนแรกครับในประวัติศาสตร์ของทีมชาติเซเนกัล เรื่องราวเหล่านี้ครับทำให้คาลิดู คูลิบาลีกลายเป็นตำนานของทีมชาติเซเนกัล รวมถึงถ้าหากว่ามองถึงระดับสโมสรนั้นเขาก็กลายเป็นตำนานของทีมนาโปลีไปด้วยครับ มันถึงเวลาแล้วที่คูลิบาลีนั้นจะก้าวไปอีกระดับหนึ่ง โดยเชลซีเป็นทีมที่เข้ามาสนใจเขาครับในช่วงซัมเมอร์ 2022 โดยเขากำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับนาโปลี ซึ่งพอดีกันครับว่าฝั่งของเชลซีเพิ่งเสียนักเตะกองหลังไปไม่ว่าจะเป็นอันเดรส คริสเตนเซนไปให้กับบาร์เซโลนาและอันโตนิโอ รูดิเกอร์ให้กับเรอัลมาดริด เชลซีนั้นครับดึงคูลิบาลีเข้าร่วมทีมด้วยราคาราว 33 ล้านปอนด์พร้อมสัญญา 4 ปีด้วยกัน คูลิบาลีเปิดเผยว่า ผมมีความสุขเป็นอย่างมากครับที่ได้มาอยู่ที่นี่ที่เชลซี นี่คือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ และความใฝ่ฝันของผมคือการลงเล่นในพรีเมียร์ลีก เชลซีติดต่อผมมาครั้งแรกในปี 2016 แต่ตอนนั้นไม่สำเร็จครับ ตอนนี้พวกเขากลับมาหาผมและผมก็ตอบรับ เพราะว่าพวกเขาต้องการให้ผมย้ายมาเล่นที่นี่จริงๆตอนที่ผมได้คุยกับเอดูและก็จอร์จินโญ่เพื่อนที่ดีของผมนั้น พวกเขาทำให้การตัดสินใจของผมนั้นง่ายขึ้น ดังนั้นผมแฮปปี้มากครับที่ได้มาอยู่กับพวกคุณในวันนี้ แน่นอนครับว่าการเข้ามาของคูลิบาลีนั้นถือว่ายอดเยี่ยม และฝั่งของเชลซีนั้น หวังว่าคูลิบาลีจะกลายเป็นผู้นำแนวรับของพวกเขาในยุคต่อไป นี่แหละครับเรื่องราวของคาลิดู คูลิบาลีคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ครับ เขาจะช่วยยกระดับเกมรับเชลซีได้หรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปครับ คิดว่าคูลิบาลีจะปังกับเชลซีหรือเปล่า คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดกระดิ่งให้กับ Hattrick Hero ด้วยนะครับ เรื่องเด็ด 7 ยับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหน ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ผมโดโมและช่อง Hattrick Hero ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ